เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2566 นายเตชบุญนาคเลขาธิการสภากาชาดไทย เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม หลักสูตรอบรมเชิงลึก เพื่อเพิ่มศักยภาพของเหล่ากาชาดจังหวัด และกิ่งกาชาดอำเภอ ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก โดยมีนายภูสิทธิ์สมจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก เป็นผู้กล่าวต้อนรับ และนางดนิตาสมจิต นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลก กล่าวรายงาน ณ ห้องประชุมพระพุทธชินราช ชั้น 7 ศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก อำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก สภากาชาดไทยมีกำหนดการจัดอบรม หลักสูตรอบรมเชิงลึก เพื่อเพิ่มศักยภาพของเหล่ากาชาดจังหวัดและกิ่งกาชาดอำเภอ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติงานแก่คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัด และกิ่งกาชาดอำเภอ ให้เข้าใจการปฏิบัติงานตามข้อบังคับของสภากาชาดไทย ระเบียบสภากาชาดไทย รวมถึงแนวทางการปฏิบัติงานต่างๆ ให้สามารถนำความรู้ไปปฏิบัติงานของสภากาชาดไทย เพื่อเป็นตัวแทนของสภากาชาดไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการจัดทำหลักสูตรนี้ได้รับความกรุณาจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วีรสิทธิ์ สิทธิไตร ผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทย ในการจัดทำรายละเอียดหลักสูตร และให้เกียรติเป็นวิทยากรในครั้งนี้ด้วย ทั้งนี้มีผู้เข้าร่วมอบรมประกอบด้วย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลกของเหล่ากาชาดจังหวัด และกิ่งกาชาดอำเภอวังทอง อำเภอพรหมพิราม อำเภอบางระกำ และอำเภอนครไทย จำนวน 100 คน สุรกิจ ภูลประดิษฐ์ถ่ายภาพและข่าว เฉลิมรัตน์น้อยกลาง รายงาน